สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 601 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันทั้งหมด 50 รายการ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการ ปิดคู่ที่ 300 บาทนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะเป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ ก็จะมีเส้นเกศาด้วยนะคะ แล้วก็ฝังตะกรุด1ดอกนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปรายการที่2นะคะ เป็นหลวงพ่อแดงนะคะ นั่งคุกเข่านะคะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีพ.ศ. 2517 อายุครบ8รอบนะคะ เป็นรายการที่2นะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อชุบรักปิดทอง รายการที่4นะคะ เป็นอาจารย์หนูวัดทุ่งแหลมนะคะ จังหวัดราชบุรีนะคะ รุ่นชนะศึกนะคะ เป็นด้านหลังหนุมานนะคะ รายการที่5นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีเหมือนมวลสารนะคะ เป็นรายการที่5นะคะ รายการที่6นะคะเป็น แม่ชีบุญเรือนนะคะพุทโธน้อยนะคะองค์นี้รายการที่6นะคะ รายการที่7นะคะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อทวดนะคะวัดช้างให้นะองค์นี้เป็นรายการที่7นะคะ รายการที่8นะคะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะนั่งพานนะคะปี2518นะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะองค์นี้เป็นรายการที่8นะ รายการที่9นะคะเป็นหนุมานนะคะเนื้อชุบรักปิดทองนะคะ รายการที่10นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่11นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ที่ระลึกวัดสแกปี2520นะคะองค์นี้เป็นรายการที่11นะคะ รายการที่12นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่12นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะองค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตารายการที่ 14 ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ วัดดอนยายหอมนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังหนุมานนะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ 18 นะคะ อาจารย์เป่งนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นพระผงนะคะ หลวงปู่เผือกนะคะ องค์นี้ รายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ วัดปั้นจาน จังหวัดศรีสะเกษ รายการที่ 21 นะคะ เป็นพระนอนนะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ หลวงพ่อกล้วย วัดโคสิตารามนะคะ เป็นพระกิ่งรุ่นหนึ่งนะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ วัดบางกระพร้อม อายุ 77 ปี ปีพ.ศ. 2484 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นหลวงพ่อเกษมนะคะ ปี 17 นะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ สำนักสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ หลวงพ่อกล้วยนะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญยืนหน้ากากทองลงยาสีน้ำเงินนะคะ พระพุทธเจ้า10ชาติหลวงปู่ศิลานะคะ ปี 2566 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ ที่ระลึก 2478 นะคะ หลวงพ่อไป องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดบ้านแคนะคะ ยกช่อฟ้าสาราวัดเดิมบางนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ เป็นเนื้อคำหมากนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นเหรียญยืนนะคะ พระพุทธเจ้า10ชาติหลวงปู่ศิลานะคะ หน้ากากทองลงยาสีแดงนะคะ เหรียญกฐินรุ่นแรกธรรมอุทยานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ เป็นเหรียญดวงดีหน้ากากทองลงยาสีแดงนะคะ ปี 2567 นะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปี 17 นะคะ วาระรุ่นพิเศษนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดรายการที่ 35 นะคะ เนื้อผิวสีดำทรงเตารีดสวยแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาจมูกโด่งๆเลยนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นเหรียญโชคเหนือเมฆนะคะ พระมหาศิลาสิริจันโทนะคะ ศิลามหาเฮงยี่เกาะฮงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นพระหลวงพ่อแจงนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแจงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ เหรียญดวงดีหลวงปู่ศิลานะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินปี 2567 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพระวัดพระโคะนะคะ มีราบเลื่อนยศปลอดภัยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ เป็นเหรียญโชคดีรวยรวยร้านร้านนะคะ หลวงปู่ศิลาเสกนะคะ ให้โชคดีเงินไหลนองทองไหลมาให้เป็นที่ระลึกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ เป็นเหรียญดวงดีโรงยาสีน้ำเงินนะคะ เนื้ออัปปะก้า องค์นี้นะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินปีพศ 2567 นะคะ หลวงปู่มหาศิลาเป็นรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงปู่มหาศิลารุ่นหัวใจ 7 ตำนานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ องค์นี้เนื้อผิวออกสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ เป็นหนุมานแบกแท่นนะคะ หนุมานแบกแท่นด้านหลังมีรอยจานนะคะ องค์นี้รายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมที่ระลึกงานทำบุญส่งน้ำปีพ.ศ. 2517 นะคะ วัดช่องแค องค์นี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นไก่แบบนี้เลยนะคะ มหามงคลวัดตะโกนะคะ ปี 2553 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ เป็นเหรียญประธานทรัพย์นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นยันเมตตามหานิยมนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ ด้านหน้าแตกลายงาสวยๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นพระแผงนะคะ เป็นพระแผงหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ แผงนี้มี 4 องค์ 4 แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 50 รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ